ครับวันนี้ ก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับคุณโยมธงชัย รุ่งอุดมเดช และคุณโยม ณัฐนพร สุทธิรักษ์ วันนี้ได้มาถวายพระทหารเพลแด่หลวงปู่พุทธสถานวัดปงชัยพร้อมทั้งนำอาหารน้องๆแมวมา มาเลี้ยงน้องๆแมวด้วย ก็ขออนุโมทนาสาธุขอบุญกุศลทั้งหลายเหล่านี้จงเป็นพระปัจจัยหนุนำค้ำชูให้อยู่ดีมีสุข ปราศจากทุกโศกโรคภัยคิดสิ่งประการใดขอได้ทุกความมุ่งมั่นปรารถนายะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสากลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปชิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุ สัพเพปุเรนตุสังขปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุ สัพพโลโควินัสสตุมาเตสวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลังสาธุสาธุสาธุ
นะลูก
กับน้องชาลี น้องชาลีกินขนมลูกน้องชาลีนะกินขนมยามว่างชาลีกับ ชาชาลีกับชามะนาว ชาลีกับชามะนาววันนี้มี เอฟ ซี เอาขนมมาให้กินเนาะ กินเยอะๆนะคะกินเยอะนะคะ
ตาน่ะหลวงปู่
ทางนี้น้องสีนวล
เวลาเขา
น้องสีนวล
น้องสีนวล
น้องสีนวลกินขนมเนาะวันนี้ เอฟ ซี เอาขนมมาให้กินนะ อ่า เด็กๆหลับกันอยู่เลยนี่ดูหลับอยู่ใต้เก้าอี้นี่ครับ ตอนนี้เวลานี้ไปเลยเป็นเวลาที่เขาหลับกันเนาะ พอดี ได้เวลาหลับ
เขากินข้าวเช้าไปแล้วใช่ไหม
กินข้าวเช้าแล้วตอนนี้นี่ตอนนี้สิบเอ็ดโมงแล้ว สิบโมงกว่าสิบเอ็ดโมงเขาก็หลับกัน
ให้อาหาร
หลับกัน
สองครั้งหรือเปล่า
ให้อ่าให้เช้ากับเย็นอาหารหลักนะ กลางวันก็จะมีอาหารเสริมถ้าเขาหิวก็จะวางไว้ให้เขามากินกัน วันนี้เขาหลับเพราะ เมื่อวานนี้เขา เมื่อเช้าคงจะเล่นกันเหนื่อยเขาก็วิ่งเล่นกัน กำลังได้เล่นฝนหยุดไปทีนี้ฝนหยุดกำลังได้เล่น
ช่วงนี้มันกำลังมี
ก็
เอาจิกจมูกเอาจิกจมูกเอาไม่กินเหรอ
ได้ได้ได้
สีสวย
กินแล้วกินแล้ว
เอากินลูกกิน น้องอย่าดึงมือแม่
น้องมังมี มังมีหลับเหรอครับมามังมีหลับแล้วมังมีหลับ สีสุกสีสุก เอฟ ซี มา เอฟ ซี มาเยี่ยม สีสุก เอฟ ซี มาเยี่ยมค่ะ
หลวงปู่ว่าประวัติ ที่วัดนี้เท่าไหร่นะเป็นสายอันนี้สายเล็กสายย่อยเหรอ ไม่ได้สายลงของแม่ระวัง อากาศดีมากเลยนะ
จาก ในเมืองอ่ะมัน